สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าวจะเป็นในส่วนของข่าวสารการอัปเดตของทางสโมสรอาร์เซนอล ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับหลังเปิดบ้านนะครับเฉือนชนะเชลซีไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในคืนที่ผ่านมานะครับทำให้อาร์เซนอลยังคงรั้งรองจ่าฝูงนะครับและก็ห่างอันดับสามอย่าง นอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ถึงสี่คะแนนด้วยกันโดยในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในข่าวสารการเชื่อมโยงของทางสโมสรอาร์เซนอลกับนักเตะ ที่จะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยณเวลาปัจจุบันนะครับค่อนข้างจะชัดเจนครับผู้อำนวยการคนใหม่อย่างอันเดียนเบอร์ต้านะครับน่าจะมีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการในปลายเดือนนี้นะครับและการเข้ามาของเบอร์ต้าเองจะเป็นในส่วนของการคว้าตัวนักเตะในตำแหน่งกับศูนย์หน้าตัวเป้าถึงแม้อย่างนั้นนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สองสาม วันนี้นะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะนะครับอย่าง นิโก้วิลเลียมนะครับของสโมสรแอตเลติกบิลบาโอที่มีการเปิดเผยนะครับว่าทางสโมสรอาร์เซนอลได้มีการเจรจากับเอเย่นต์ของนักเตะนะครับถึงความเป็นไปได้ในการย้ายเข้ามาร่วมทัพนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยนิโควิลเลียมนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับของทีมชาติสเปนสามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่นะครับศึกยูโรที่ผ่านมาและในการนี้เองก็ลงสนามช่วยต้นสังกัดอย่างแอตเลติกบิลบาโอไปทั้งสิ้นนะครับสามสิบเจ็ด นัดทำได้เก้าประตูกับเจ็ดแอสซิสต์และยังช่วยให้ทีมนะครับแอตเลติกบิลบาโอนะครับเข้าสู่รอบนะครับแปดทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่านะครับยูโรปาลีกโดยทางสื่อนะครับมีการคาดการณ์ว่าค่าตัวนะครับหรือค่าฉีกสัญญาของนักเตะน่าจะมีในส่วนของ ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้านะครับถึงหกสิบห้าล้านปอนด์นะครับก็สามารถที่จะย้ายทีมได้นะครับถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอดังกล่าว และนี่เองนะครับอาจจะเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของทางสโมสรอาร์เซนอลในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะมาถึงนี้นะครับในการเสริมทัพนะครับในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้าย แต่ถ้าเรามองในข่าวนะครับของนิโควิลเลียมที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรอาร์เซนอลค่อนข้างจะเยอะครับในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาและทางผู้อำนวยการคนใหม่นะครับอย่างอันเดรียนเบอร์ตาเข้ามารับตำแหน่งดีลนี้อาจจะมีความเคลื่อนไหวอย่างจริงจังนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เราก็ต้องมาติดตามครับว่าข่าวสารของนิโควิลเลียมกับทางสโมสรอาร์เซนอลโดยการนำของผู้อำนวยการคนใหม่นะครับอย่างเบอร์ต้านะครับจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ข่าวต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะกองกลางนะครับของทางสโมสรนิวคาสเซิลอย่างบรูโน่ กิมิไรนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับว่าทางมิเกล อาร์เตต้าเองก็ให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้ามาเสริมทัพ เนื่องด้วยนะครับค่อนข้างจะมีโอกาสสูงที่ทางอาร์เซนอลจะสูญเสียนะครับกองกลางตัวรับถึงสองรายนะครับอย่างโทมัสปาเต และทางโจจินโญ่นะครับที่จะหมดสัญญากับทางอาร์เซนอลในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ การที่จะได้นักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับเข้ามาอย่างบรูโน่นะครับกิมาไรก็น่าจะเป็นดีลที่ค่อนข้างจะมี ความเหมาะสมนะครับและก็มีความเป็นไปได้นะครับเมื่อมีข่าวมานะครับว่าค่าฉีกสัญญาของนักเตะในกรณีที่ทางสโมสรนิวคาสเซิลนะครับไม่สามารถคว้าตัวในการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้จะมีในส่วนของค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณหกสิบล้านปอนด์เท่านั้นและถ้าเรามองในส่วนของค่าฉีกสัญญานะครับถ้าเกิดว่าเป็นความจริงว่าทางบรูโน่ กิมาไรส์นะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หกสิบล้านปอนด์กับนักเตะอย่างมาตินนะครับซูมาเมนีที่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ห้าสิบหกล้านปอนด์ก็น่าจะมีความสนใจนะครับว่าทางบรูโน่ กิมาไรส์น่าจะมีภาษีดีกว่าเพราะว่าไม่ต้องนะครับมีการปรับตัวนะครับในลีกพรีเมียร์ลีกและนักเตะเองก็สามารถโชว์ฟอร์มให้กับทางต้นสังกัดได้ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมในการลงเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก โดยในฤดูกาลนี้เองนะครับก็ลงสนามช่วยต้นสังกัดอย่างนิวคาสเซิลไปสามสิบเจ็ดนัดนะครับทำได้สามประตูและก็แปดแอสซิสต์และก็เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นกำลังสำคัญนะครับช่วยให้ทางนิวคาสเซิลสามารถคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้ในการเฉือนชนะทางลิเวอร์พูลจ่าฝูงไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่ง ก็นับได้ว่าดีลของบรูโน่ กิมาไรส์กับทางอาร์เซนอลนะครับถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงก็ถือว่าเป็นสล็อตที่ เหมาะเจาะนะครับในการเสริมทัพและก็น่าจะเป็นนักเตะที่สามารถเข้ามานะครับเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางสโมสรอาร์เซนอลได้ทันทีนะครับไม่ต้องมี การปรับตัวนะครับด้วยศักยภาพของนักเตะและนี่เองนะครับก็เป็นสองดีลที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและการเข้ามาของผู้อำนวยการคนใหม่นะครับเราอาจจะได้เห็น การเดินเครื่องอย่างจริงจังและก็น่าจะไม่มีความผิดพลาดนะครับในช่วงตลาดมกราคมที่ผ่านมาให้เห็นอีกต่อไปก็จบลงมาแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารของทางสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนทุกท่านฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ